สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ สูตรที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สูตรที่ สองแล้วนะ ครับ นี่จดไว้แล้วครับ สูตรที่สองนี่ เดี๋ยวก็ดูกันนะครับ จดไว้อาจารย์ก็จดนะ การเสนอแต่ละสูตรเนี่ย มันก็เป็น เป็นแนวทางทุกสูตรนะครับจำไว้ด้วย หวยมันยังไม่ออกทุกสูตรมันก็มีสิทธิ์ที่จะออกทั้งนั้น นะครับมีสิทธิ์ที่จะแจ้งเกิด ทั้งหมดจะลงให้หกสูตรนะครับ ส่วนใครจะคัดเอาสูตร ที่เท่าไหร่ จนกี่สูตรก็แล้วแต่แต่อาจารย์แนะนำ ชนหกสูตรก็จะดีนะครับ ก็จะดีตอนนี้เราโพสต์บนอยู่นะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับติดตามไว้ เราจะได้ตามข้อมูลกันอย่าง กระชั้นชิด ไม่พลาด นะครับ ถ้ามีผู้ติดตามเยอะมีคอมเมนต์มีกดไลค์เยอะกดแชร์เยอะนี่อาจารย์ก็จะมีกำลังใจที่จะทำนะครับ ไม่เกิดความเบื่อหน่าย มีพลังมีสมองมีสมาธิ คิดนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะช่วยอาจารย์และอาจารย์ก็มีสิทธิ์ที่จะช่วยทุกคนกลับไปนะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสดีที่ทุกคนสามารถแสดงออกได้ อาจารย์มีของดีไม่มีที่สิ้นสุดเพราะว่า สามารถที่จะคำนวณได้ทุกรูปแบบ สามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งอาจารย์ก็คำนวณได้คือหลักแสนหลักหมื่นหลักพันเนี่ยเคยคำนวณถูกมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าวันใดวันหนึ่งอาจจะโพสต์ให้ดูครับ สามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งคือหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครบหกตัว เงินก็ไปหาลอตเตอรี่ได้เกิดถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ อาจารย์สามารถทำได้หมดทั้งดับทั้งเด่นเพราะว่า มีวิธีการคิดอยู่นะครับ ไอ้เรื่องที่จะเข้าทุกงวดเข้าบ่อยไหมย้อนหลังมันถูกทุกงวด แต่ที่จะเดินต่อถูกไหม เนี่ย ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องที่รักทุกคน นะครับ รักทุกคนนะจะบอกให้ นะ รักมาโดนแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่งั้นก็จะไม่เป็นห่วงขนาดนี้หรอกครับแต่ว่าโชคชะตา ฟ้าลิขิตให้ ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง นะครับถ้ามีทุนก็สมัครเป็นสมาชิกได้เลยนะครับอาจารย์ก็ โพสต์แล้วครับสรุปแล้วหวัดเสียวตื่นเต้นระทึกขวัญสั่นประสาทนะ จะบอกทุกคนนะครับโอเค ไปพบกับ สูตรต่อไปครับเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อแต่ถ้าไม่พูดกันเลยเราก็ไม่รู้จักกันนะครับนะ อย่าเอาแต่ดูครับคอมเมนต์มาได้เลยคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์มาเลยครับ come on come on come on comment to my channel โอเคนะครับ โอเคไปดูกันเลย อืมใครใส่แว่นตาสีฟ้านั่นนะ ผู้ใดเอ่ยอ๋อข้าพเจ้าเอง จำตัวเองไม่ได้ใช่แล้วครับ ครับสูตรที่สองนะครับ มาแล้วครับ สูตรที่สองงวดที่หนึ่งนะ หนึ่งสองสามสี่เจ็ดนี่ หลักหน่วยนะครับมา หลักหน่วยเข้า อืมงวดที่สองก็หนึ่งสองสามสี่เจ็ด ทุกสูตรมีสิทธิ์ออกนะครับอาจจะมาครบทุกสูตรหรืออาจจะเกือบเกือบกัน แปดเจ็ดสามนะครับมาสาม งวดที่สาม สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ออกเก้าศูนย์เจ็ดมาเจ็ด เจ็ดหลักหน่วยครับนี่ งวดที่สี่สามสี่ห้าหกเก้าออกเก้าศูนย์หก ครับเก้าศูนย์หก หกหลักหน่วย งวดที่หก งวดที่ห้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามออกศูนย์หนึ่งเก้า เก้ามาหลักหน่วยครับ ถั่วต้ม ถูกต้อง งวดที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามหลักหน่วยบน นะครับบนเก้าศูนย์สามมาสามหลักหน่วย นะครับบางทีอาจารย์พูดสลับ แต่ข้อมูลมันอยู่ตรงหน้าให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ เราให้ดูตรงนี้ถ้ามันตรงก็คือพูดถูกนะแต่ไม่ผิดหรอกครับอาจารย์ทำมาถูกต้องแล้วแต่เวลาภาคนี่ บางทีมัน ข้างล่างมันยัง สิงสถิตอยู่ในสมอง บนพูดล่างล่างพูดบนบางทีนะครับ แต่ว่าหัวข้อข้อมูลก็มันตรงกันอยู่บนหรือล่าง วันที่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่เจ็ด เด่นหน่วยนะครับออกสองเจ็ดสอง สองก็หลักหน่วยครับ ดูไปนะครับวันที่แปด หก เจ็ด แปด เก้า สอง หก แปด เจ็ด สอง สองหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะ อยากจะไปเที่ยวหนองคายบ้างเหมือนกันนะครับไปดูแม่น้ำโขงเนาะ เขาบอกว่าริมโขงเอ็นเขาไปจอดนอนกันเยอะ อาจารย์ไปหาที่จอด แล้วก็ไปนอนตามท่อระบายน้ำฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีใครเห็นหรอกแอบนอน หกศูนย์ห้าห้าหลักหน่วย แล้วก็จะไปทางใต้ด้วยครับ วันที่สิบ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หกออกห้าสามศูนย์ ศูนย์หลักหน่วย ครับพี่น้องชาวใต้ก็ยกมือขึ้นครับ เดี๋ยวเราก็จะไปพบกัน ไปกินแกงใต้ไปเที่ยวทะเล สิบเอ็ดออกสี่ห้าสามมาสาม ไม่ต้องกลัวครับอาจารย์ไม่ไปรบกวน ไม่ต้องกลัวไม่ไปรบกวนพี่น้องชาวใต้อยู่แล้วครับ ปอบข้าวซ่านไปซอบนึงแล้วก็ปลาเค็ม ไข่สักแพงนึงฮ่าฮ่า บายบายอยู่แล้วครับ สิบ สอง สองสามสี่ห้าแปดออกเจ็ดแปดสองสองหลักหน่วย อาจจะไป ขออาศัยนอนข้างๆบ้านไปจอดนอนนะครับ แล้วก็กางเต็นท์หลังคานอน เปิดพัดลม นอน ตามต่างจังหวัดนะครับ ไปคิดหวยครับมีสมาธิดีๆคิดหวยกันนะครับแจกหวยกัน สี่เจ็ดแปด แปดหลักหน่วย แต่ไปแบบลับๆนะครับไม่ให้กระโตกกระตาก สี่เจ็ดแปดมาแปดหลักหน่วย เดี๋ยวถ้าเกิดหวยพลาดขึ้นมาเดี๋ยวโดน คอนกวับกวับกวับ ของแบบนี้น่ากลัวครับหวย ต้องใจนิ่งอย่าทุ่มเทนะครับเล่นพอปากหอมคอ ลอตเตอรี่ซื้อทีละใบนะครับ สองหลักหน่วยออกแปดหนึ่งสองวันที่สิบห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองห้า ออกสองศูนย์สอง สองหลักหน่วยนี่ สูตรนี้ไม่ต้องสงสัยครับสูตรที่นำเสนอเห็นอยู่ผ่านจอนี่เป็นสูตรคำนวณครับคำนวณจากสถิติ ย้อนหลัง เป็นสูตรย้อนหลังคำนวณสด สถิติที่ออกมาแล้วนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งครับออกสี่ สี่ หก หกหลักหน่วยถูกต้อง สิบเจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง ออกเก้า ห้า หนึ่ง พี่น้องชาวใต้ดูกันเยอะไหมครับ ดูแล้วคอมเมนต์บ้างพี่น้องชาวเหนือหมู่เฮาแต้แต้คา นี่หนึ่ง เก้าห้าหนึ่งครับ หนึ่ง หลักหน่วยสิบแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองห้า ออกเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หลักหน่วย นะ ถูกต้อง สิบเก้าก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามหกศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดหลักหน่วยครับผม ยี่สิบสี่ห้าหก เจ็ดศูนย์ออกเจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดหลักหน่วย งวดที่ยี่สิบเอ็ดครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ ออกห้าสี่สี่สี่หลักหน่วย นี่ งวดที่ยี่สิบสองกับสามสี่ห้าหกเก้า หกเก้าเจ็ดเก้านี่เก้าหามเจ็ด หามไปไหน หามมาโยนใส่คนดูนะเนี่ย ป้าก้อยหลักหน่วย งวดที่ยี่สิบสามกับสองสามสี่ห้าแปด ศูนย์หกสามครับ สามหลักหน่วย ศูนย์หกสามสามหลักหน่วย อ่านี่เก้าศูนย์หนึ่งสองห้า อ่ามันชนกันนะ อ่าถูกใจไหมครับ ไม่ถูกใจก็ดูต่อไปอีกมันก็จะชนอยู่เรื่อยๆครับ ชนจนกว่าหัวจะแตกครับ ถูกใจหรือไม่ครับ อืม สูตรที่เท่าไหร่นะสองใช่ไหมครับ สูตรที่สองแล้วนะ เดี๋ยวสูตรที่สามต่อไปสูตรที่สามนี่จะจะชนตัวไหนเอ่ย สามนะ ว้าว อ่า สูตรที่สามก็จะเริ่ม ชน หรือว่าจะเอาสูตรที่สี่ค่อยชน สูตรที่ห้าค่อยชนหรือค่อยชนบุรีฮ่าฮ่า สูตรที่หกก็ได้ครับเดี๋ยวไปกันเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ อย่าเดินนำหน้าอาจารย์นะครับเดี๋ยวเสือมันจะขบเอาฮ่าฮ่าฮ่า ต้องไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าแตกแถวบอกตรงๆนะครับ เดินไปด้วยกัน นะครับ เดินเคียงข้างไปกับอาจารย์ก็ได้ นะครับอย่าล้ำหน้า ไปไกลมากนักเดี๋ยวเสือมันลากเอาไปกินซะ อืม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ สูตรที่สองเดี๋ยวอัพขึ้นไปนะครับทักทายกันได้นะครับ Say goodbye กันได้ครับอยู่ที่ประเทศไหนตอนนี้ Where are you Where Where you live อ่า โอเคครับ ก็พูดพูดมาก ก็เป็นการดีนะครับถ้าพูดมากเราก็จะได้สื่อสารกันว่าตรงไหนที่มันติดขัดข้องใจหรือนำเสนอสิ่งใดต่อไปเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ก็ฟังได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ถือซะว่ามาฟังนักจัดรายการ นะครับ เสียดายนะเปิดเพลงไม่ได้มันจะเปิดเพลงให้ฟังโอเคครับไปพบกับ สูตรต่อไปนะครับเดี๋ยว นี่ อ่าเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าครับโอเคสวัสดีครับ